โอ้ยเสียงอีพออีแม่ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่องบีเกาะอยู่กับช่องคนรักแมคโครเล็กหนองคาย มีเสียงแม่ดีแม่ใช่ปะ ได้นะ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะครับ อำเภอโพนพิสัยก็ ตรงจุดเดิมนะครับผมที่เรา มาทำกำแพงนั่นนะครับผมมาขุดกำแพงนะครับ มาขุดกำแพงนะครับ ก็จุดเดิมเลยจุดเดียวนะครับผมแต่ว่ากำแพงอ่ะเสร็จไปแล้วนะครับกำแพงก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาทำคลองระบายน้ำนะครับตอนนี้ มาทำคลองระบายน้ำ ก็ จะทำ คลองระบายน้ำนะครับผมเอาไว้ ความลึกประมาณ70เซนนะครับ ความลึกประมาณ70เซน เกือบถึง1 เมตรนะครับ ก็จะขุดยาวนะครับ ขุดยาวเลย อันนี้ก็เพิ่งฝนก็หยุดตกไปไม่นานนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายฝนก็ ตกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตอน เที่ยง 35นะครับผม คือไม่คิดจะพักรอตอน <laughs> ไม่คิดจะพักกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นเวลาตอนเที่ยง 35นะครับ ก็จะขุดตั้งแต่ ตรงแมคโครยืนนะครับ ที่กำลังขุดอยู่ ขุด ตรงที่แมคโครกำลังยืนนะครับผม ขุดจนมาถึงตรงกองดินตรงนี้นะครับแมคโครจะขุด ที่ละทำ คลองระบายน้ำนะครับผม ขุดมาจนถึงกองดินตรงนี้แล้วก็จะหักนะครับผมหัก เลี้ยวมาเรื่อยๆนะครับจนไปถึง เสาที่เราปักไว้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ครับก็จะถึงตรงนี้นะครับผม ไปถึงเสาที่เราปักก็จะหักออกไปตรงนู้นอีกนะครับหักไปตรงเสาอีกแล้วก็ตรงไปยาวๆนะครับ ตรงไปยาวๆไปถึงหน้าบ้านนะครับ พอขุดจนมาถึงหน้าบ้านนี่ครับก็ไม้ปักไว้ นะครับ ไม้ปักไว้ ขุดยาวมาถึงหน้าบ้านเลย ยาวมายาวมาเรื่อยๆ ก็จะ มาสุดอยู่ตรงนี้นะครับไม้ ขอนสุดท้ายนะครับ ปักไว้นะครับก็จะมาสุดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย นะครับ ไป แค่นี้แหละครับ ไปดูแมคโครต่อ ไปเพลงกับฝนโปรยปลายใจผู้ชม กำลังกวาดดินอยู่เลย เฮ้ย ดินก็มาถมนะครับ ตรงที่มันยุบนะครับผม เสียแก้วหูจังเลย เสียงดังด้วย หยุดตกไปได้ไม่นานฝนกลับมาอีกแล้วนะครับ โอ้ย หูกู โอ้ยตายตายตาย ดินก็แข็ง หูข้า ปวดไปหมดแล้วมั้ง ต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ ไปจนถึงตอน5 โมงเย็น เฮ้ยถ้ามันยังไม่เสร็จนะ ทุเรศ ก็ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องคนรักแมคโครเล็กหนองคายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่องคนรักและ ช่องคนรักแมคโครเล็กหนองคายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ ทนไม่ไหวแล้วเสียงดังเกิน